พระองค์ท่านทรงเรียกว่าความคุ้มค่า แต่ว่ามันไม่อาจจะไม่คุ้มทุนก็ได้ นะครับก็ทรงสั่งนะว่าขอให้คิดในเรื่องราวของสังคม นะครับว่าหมู่บ้านต่างๆในชนบทตำบลต่างๆในที่ต่างๆเนี่ย เขาขาดแคลนเพราะฉะนั้นผลตอบแทนเป็นสตังค์ในด้านเศรษฐกิจเนี่ยขอให้ไว้เป็นอันดับสองอันดับรองลงมาเขามีความคุ้มค่าไหม ในการที่จะทำให้หมู่บ้านนั้นเจริญชีวิตมีความสุขนะฮะผู้คนนี่พึ่งพาตนเองได้อยู่กันอย่าง นะฮะมีความสุขในสังคมนั้นไอ้นี่คือหลักของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อีกอันหนึ่ง ในการพัฒนาของพระองค์ท่าน ทรงให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องนี้มากนะครับว่าการพัฒนาที่ไหนอะไรก็ตาม มักจะมีคนสองกลุ่มที่ กลุ่มหนึ่งได้ประโยชน์ อีกกลุ่มหนึ่งได้รับความเดือดร้อน กลุ่มที่ได้ประโยชน์เนี่ย ก็ชอบอกชอบใจ อยากได้อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้น แต่กลุ่มที่ได้ประโยชน์นี่นะครับ ก็ไม่ค่อยได้เข้ามามีส่วนร่วม ช่วยเหลือกลุ่มที่ก็ได้รับความเดือดร้อนเลย ก็มักจะเอาประโยชน์ท่าเดียวท่าเดียว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเล็งเห็นปัญหานี้ เพราะฉะนั้นพระองค์ท่านเนี่ยจึง ให้แนวคิดแม้แต่พระองค์ท่านเองจะเป็นผู้ตัดสินเลยนะครับว่า ไอ้แบบนี้เนี่ยไม่ได้หรอก ทำไปแล้วกลุ่มนี้ได้ประโยชน์กลุ่มที่ได้ประโยชน์จะต้องทำยังไง เข้าไปช่วยเหลือกลุ่มที่เสียประโยชน์ ให้สังคมนี้อยู่กันเป็นสุข ไม่ใช่ฝ่ายหนึ่งได้เปรียบ อีกฝ่ายหนึ่งโอ้ยเสียเปรียบอย่างนี้ไม่ได้ อันนี้จะเห็นอยู่เสมอทั่วไปในการพัฒนาของรัฐบาล ไม่ได้คิดให้ครบถ้วน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงให้คิดถึงเรื่องนี้ให้ตกผลึกด้วยว่าอะไรเป็นอะไร นะครับ หลักการพัฒนาของพระองค์ท่านอีกอย่างหนึ่งเนี่ย ก็อยากจะพูดเลยในอันดับตบท้ายว่าทรงยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เศรษฐกิจพอเพียงคืออะไร ในที่นี้ไม่ทราบว่ารู้ว่าครบถ้วนหรือยัง นะ ทุกคนก็ท่องมันจะขึ้นใจเศรษฐกิจพอเพียง ท่องจะขึ้นใจ เดี๋ยวท่องกันหมดนะฮะรัฐบาลก็ท่อง <laughs> ก็ท่องกันหมด แต่ท่องแล้วไม่ค่อยเข้าใจหรอก หลักเศรษฐกิจพอเพียงนี่จะพูดกันแล้วใช้ได้กับทุกเรื่อง เรื่องการพัฒนานี่สำคัญที่สุด พระองค์ท่านทรงยึดหลักการจะทำอะไรเนี่ย ต้องมีความพอประมาณในตัวเองนะ นั้นถึงตอนต้นถึงสาธยายมานะครับทำเพื่ออะไรอะไรเป็นเบื้องแรก การพัฒนาของพระองค์ท่านไม่ได้หวังความร่ำรวยแต่หวังให้ชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนส่วนใหญ่ที่ยากจนมีชีวิตดีขึ้นพึ่งพาตัวเองได้ ยึดหลักความพอประมาณ ความมีเหตุผล และในขณะเดียวกันเนี่ย ความมีภูมิคุ้มกันของโครงการหรืองาน ทำแล้วต้องได้ประโยชน์ยั่งยืน อันนี้สำคัญที่สุด ไม่ใช่ได้ประโยชน์ฉาบฉวย ไม่ได้เกิดความร่ำรวยกับคนกลุ่มหนึ่งและอีกกลุ่มอีกหลายๆกลุ่มได้รับความเดือดร้อนไม่ใช่ พระบาทสมเด็จรับสั่งอยู่นะแม้ก็ไอ้เศรษฐกิจพอเพียงใช้ได้กับโครงการขนาดใหญ่ๆก็ได้ อยากจะยกตัวอย่างรับสั่ง ออกมารับสั่งคุยถึงเรื่องราวของโครงการเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์รู้จักใช่ไหม พระองค์ท่านรับสั่งว่าเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ของฉันเนี่ย เป็นเมกะโปรเจกต์นะ เป็นเมกะโปรเจกต์ แต่ก็อยากจะพูดว่าโครงการเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เนี่ย ยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะ จะเห็นความต่างไหม ใครนึกว่าโครงการใหญ่ๆอะไรต่างๆแล้วมันไม่ใช่ แต่รับสั่งว่าเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ที่ฉันให้ทำเนี่ย แล้วก็เฝ้าติดตามดู พระองค์ท่านรับสั่งว่านี่แหละ ยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มันมีเหตุผลในตัวของมันนะครับ เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เนี่ย ทำไมถึงยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ไอ้ความมีเหตุผล ของการทำแบบนี้มันเต็มเปี่ยม ไม่ได้ทำเกินความที่มันไม่มีเหตุผลเลย เหตุผลในเชิงวิชาการเหตุผลในการแก้ปัญหา เหตุผลในเรื่องราวอะไรต่างๆแล้วมันพอประมาณ ในที่นี้ก็ไม่มันจำเป็นต้องใหญ่มันก็ต้องใหญ่ มันจำเป็นต้องลงทุนขนาดนี้ก็ขนาดนี้ มันมีความพอประมาณสมดุลกับเรื่องราวของมัน และถามว่า มีภูมิคุ้มกันไหม มีภูมิคุ้มกันสิครับเพราะว่า มันยังประโยชน์ กับหลายเรื่องหลายราว มาโดยตลอด มันเกิดประโยชน์เกิดความคุ้มค่า กับลุ่มน้ำกับอะไรต่างๆมากมายมหาศาลเนี่ยไอ้นี่แหละครับ นี่คือมีภูมิคุ้มกันของมันเพราะนั้นทั้งหมดเนี่ย ทั้งหมดนี่ นะครับนี่ผมพูดยกตัวอย่างเรื่องโครงการเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ โครงการอะไรก็แล้วแต่ พระองค์ท่านจะยึดหลักการพัฒนาเนี่ยจะยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงจะเสมอ ไม่ว่าโครงการขนาดเล็กขนาดกลางขนาดจิ๋วยังไงก็แล้วแต่จะยึดหลักนี่ เพราะนั้นอันนี้คือหลักการทรงงานพัฒนา ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ผมรวบรวมสาธยายให้ฟังนี่งานพัฒนานะ งานพัฒนาว่า หลักและแนวพระราชดำริการทรงงานของพระองค์ท่านเป็นยังไง งานพัฒนาคืออะไร คืออะไรนี่ก็เป็นไปตามที่พระบาทสมเด็จหัวท่านรับสั่งถึง นะครับไอ้นี่ก็เหมือนกับหลักการทรงงานหลักการทรงงานให้เกิดประโยชน์กับประชาชน นะครับ จะไปอีก เพราะนั้น ก็สามารถจะขมวดมาให้ที่ประชุมได้เห็นนะครับว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงงานพัฒนาด้วย หลักวิทยาศาสตร์และศิลปศาสตร์ นะ งานพัฒนานี่พระองค์ท่านทรงใช้ศาสตร์ต่างๆมากมาย ไม่ได้ทรงมุ่งเรื่องวิทยาศาสตร์วิศวกรรมศาสตร์อย่างเดียว ศิลปศาสตร์ด้วยนะครับเข้ามาจับหมด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงงาน งานทุกอย่างพระองค์รับสั่งอยู่นะครับว่าต้องใช้ทั้งศาสตร์ใช้ทั้งศิลป์นะ แต่บางทีข้าราชการกรมชลประทานไม่ค่อยคำนึงแล้วครับไม่ได้ใช้ศิลปะอะไรเลยศิลปศาสตร์ไม่เอามาผนวกศิลปศาสตร์สังคมศาสตร์รัฐศาสตร์มนุษยศาสตร์ ทรงใช้หมดเข้ากับงานพัฒนา เรื่องวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีวิศวกรรมศาสตร์ก็อีกส่วนหนึ่งแต่เรื่องนี้สำคัญนะ จะเห็นว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเชี่ยวชาญหลายอย่าง ทรงใช้ควบคู่กัน อยากจะบอกว่า พระองค์ท่านทรงมีการศึกษาวิเคราะห์ จนได้คำตอบแต่ละด้านเสมอ พอพูดถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว หลักการทำงานของพระองค์ท่าน ไม่ได้ทรงงานแบบ ที่เรียกว่า ทรงมีพระราชดำริจะทำอะไรก็คิดทำอย่างนี้ไม่ใช่ ทรงมีหลักการนะนี่แหละครับคือหลักการ จากการที่จะทำงานถวายพระองค์ท่านเห็นลำดับขั้นตอนของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วสามารถจะแยกแยะได้นะ ก่อนจะทำอะไรเนี่ยจะค้นหาสภาพปัญหา ค้นหาสภาพปัญหา เสด็จไปหาราษฎรมีพระราชปฏิสันถานพูดคุยกับประชาชนเป็นเวลานานๆนี่แหละ ทรงหาสภาพปัญหา หาปัญหา ปัญหามันอะไรกันแน่ตกผลึกแบบไหน ปัญหานี่บ่งบอกจากแผนที่อยู่บ่งบอกแล้ว แล้วก็ทรงซักไซ้ไล่เลียงราษฎร หาสาเหตุของปัญหา มันมาจากอะไรมันเกิดจากอะไร เกิดจากความขี้เกียจนะ <laughs> นี่ยกตัวอย่าง สาเหตุของปัญหาคืออะไร น้ำท่วมขาดแคลนน้ำ ความยากจนสาเหตุเพราะอะไร และหลังจากนั้นเนี่ยพระองค์ท่านก็ทรงกำหนดจะแก้ปัญหาอย่างไร แก้ปัญหาให้มีน้ำทำอ่างเก็บน้ำทำฝาย แล้วก็ ทรงหาวิธีการแก้ปัญหา ทั้งหมดเนี่ย คือหลัก ลำดับขั้นตอนการทรงงานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะเห็นชัดเจนตั้งแต่ต้นจนกระทั่งขั้นตอนสุดท้ายทรงงานเป็นลำดับลำดับลำดับ นะครับ เหมือนกับ ผู้ที่ปฏิบัติงาน ในกระทรวงทบวงกรมต่างๆที่เป็นฝ่ายเทคนิคที่เขาทำกัน นี่แหละสำหรับพระองค์ท่านทรงชัดเจนชัดเจนยิ่งกว่ากระบวนการต่างๆของทางราชการด้วยนะครับ ไอ้นี่จะเรียนให้ทราบทรงงานพัฒนาด้วยหลักวิทยาศาสตร์ศิลปศาสตร์ ทรงเชี่ยวชาญทั้งหมดนะครับศิลปศาสตร์วิทยาศาสตร์นะครับและจะทำอะไรศึกษาวิเคราะห์จนได้คำตอบเสมอ ด้วยแบบเนี้ยตามขั้นตอนแบบนี้ครับ เอาละ วิธีการทรงงานพัฒนา นี่จะพูดถึงวิธี เพราะว่า ก่อนหน้านี้ก็พูดถึงหลักและแนวพระราชดำริแล้ว วิธีการทรงงานวิธีการทำงานของพระองค์ท่านเนี่ย ถ้าจะพูดกันแล้วนะครับพระองค์ท่านจะเริ่มจากขั้นตอนนี้เลยนะครับ เริ่มขั้นตอนนี้ นะฮะ ศึกษาพื้นฐานเดิมของสังคมให้เข้าใจ รู้สภาพปัญหา พระองค์ท่านจะทรงงานที่ไหนไม่ใช่ว่าเสด็จพระดำเนินมาปุ๊บทำไอ้นี่ปั๊บไม่ใช่ ขั้นตอนนี้สำคัญที่สุด รับสั่งอยู่เสมอต้องเข้าใจสภาพภูมิสังคม วิถีชีวิต วัฒนธรรมความเชื่อ นี่นะครับ อย่างสมมติว่าไปส่งงานที่ภาคใต้ เพราะฉะนั้นปรัชญาเข้าใจเข้าถึงพัฒนา จึงรับสั่งในเรื่องราวการแก้ปัญหาที่ภาคใต้ นะครับที่ภาคใต้ พระองค์ท่านรับสั่งอยู่เสมอว่าวิถีชีวิตวัฒนธรรมของเขา มันผิดแปลกไปจาก ที่ข้าราชการต่างๆมีความรู้สึกนะ ต้อง ไปเข้าใจทำความเข้าใจเขาให้ดี และหลังจากนั้นนะครับ จะทรงศึกษาข้อมูลของแต่ละพื้นที่และสังคมเข้าถึงตัว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนี่โปรดที่จะไปหา ผู้คน เข้าไปหาชุมชนเข้าไปถึงตัวเขาเลย เข้าไปถึงตัวจะเห็นว่าพระองค์ท่านเนี่ยเสด็จพระราชดำเนินไปหาเขา ไม่เคยให้ราษฎรมาหาพระองค์ท่านเลยเสด็จพระราชดำเนินไปหาเขา ถ้าเปรียบกับข้าราชการที่ทำงานพัฒนา ไม่เคยไปหาราษฎรไม่เคยไปหาตัวไม่เคยอะไรนั่งคิดอยู่ที่ออฟฟิศนะ ไอ้นี่นะคือความต่างเห็นชัดเลย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปหาเขาไปหาเขา นะฮะ ข้าราชการที่ทำงานพัฒนาเนี่ยไม่ค่อยได้ไปหาราษฎรไม่ได้ไปหาชุมชนไม่ได้ไปหาตัวประชาชนหรอกครับนั่ง อยู่ที่ออฟฟิศแล้วก็ตั้งสมมติฐานขึ้นมาไอ้นี่เป็นจุดอ่อนของข้าราชการ ปัญหาที่ภาคใต้พระองค์ท่านจึงเข้าพระองค์ท่านจึงรับสั่งต้องเข้าถึงนะ เข้าถึงหมายความว่าอะไรเข้าไปหาเขาพยายามเข้าไปหาเขาทำความเข้าใจกับเขา พระบาทเจ้าอยู่หัวเข้าถึงหาเขา นะครับไอ้นี่เป็นยุทธศาสตร์เป็นจิตวิทยาสำคัญที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงใช้ ไปหาเขา นะครับ มันจะทำให้รู้สาเหตุของปัญหา ไอ้นี่คือวิธีการทรงงานพัฒนาของพระเจ้าอยู่หัวที่สำคัญ และหลังจากนั้นเนี่ย หลังจากนั้นเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างมีความเข้าใจกันหมด ประชาชนเข้าใจข้าราชการเข้าใจ เข้าใจสภาพวิถีชีวิตวัฒนธรรมเข้าใจสภาพปัญหารู้สภาพปัญหา แล้วก็สภาพพื้นที่สภาพสังคม มีการเข้าไปถึงตัวเข้าถึงชุมชนก็รู้สาเหตุปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างกลมเกลียวกันไปแล้วเนี่ย มันจะทำอะไรต่อมาก็ได้ คราวนี้ก็เป็นเรื่องราวของการพัฒนา การพัฒนาของพระองค์ท่านสั่งนักสั่งหนาอย่าตาโต <laughs> นี่เป็นศัพท์ที่พระองค์ท่านรับสั่ง ทำอะไรก็ให้เป็นขั้นเป็นตอนนะอย่าตาโตอย่าหัวภาพ การพัฒนาต้องให้เหมาะให้สมดุล เศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อม ไม่ใช่มุ่งเรื่องเศรษฐกิจอย่างเดียวโดยไม่เหลียวแลสังคม มันไม่ได้เพราะฉะนั้นพระองค์ท่านไอ้นี่คือความสมดุลของการพัฒนา เพราะฉะนั้นการพัฒนาทรงสั่งนักสั่งหนา การพัฒนาคือสร้างของสร้างงานสร้างโครงการ นะ ต้องทำแบบค่อยเป็นค่อยไปนะ ค่อยเป็นค่อยไป ก็เหมือนกับผู้หลักผู้ใหญ่คนโบราณโบราณก็จะ ขายอาหารต้องเริ่มจาก แผงลอยก่อนนะค่อยเป็นค่อยไป